ไม่มีใครเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วคนที่ไปจับผิดคนอื่นเนี่ยไปบอกคนอื่นว่าคนนู้นเลวอย่างนี้เรื่องนี้ไม่ดีอย่างนี้คนคนที่ไปร้องเนี่ยดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังนะครับถึงไปจับผิดคนนู้นคนนี้นะครับคือใครจะทำแบบนี้ใครก็ทำได้นะครับไปโยนไว้อ้าวแล้วก็ไปแก้ข้อกล่าวหาเองนะครับแต่ผมว่ามัน คือประเด็นหลักของลุงพลเนี่ยมันคือเรื่องน้องชมพู่
อืม
นะครับลูกผู้ชายคนที่ทำจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ไปเล่นใต้เข็มขัดว่าเฮ้ยงั้นมึงเอาเรื่องนี้มึงโดนเรื่องนี้มึงเป็นทำไม่ดีเรื่องนี้จับผิดไปทุกเรื่องเพื่อให้สังคมมองเนี่ยว่าตัวลุงพลเนี่ยทำผิดนะครับให้สังคมมองว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ย้อนถามกลับไปว่าคุณดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังนะครับ
อืมแสดงทนายตั้มมองว่าการดำเนินการของบุคคลคนนั้นเนี่ยเหมือนกับเอาป่าล้อมเมืองคือหมายถึงแบบเอาข้อหาอื่นๆมาล้อมลุงพลอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็เป็นสไตล์เขาอยู่แล้วนะตอนนั้นผมเห็นทะเลาะกับโรงพยาบาลก็ไปตรวจสอบเสาเข็มอะไรเขาก็ไม่รู้นะครับเหมือนกันนะลุงพลนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ พอจะกลั่นแกล้งหรือว่าดำเนินคดีลุงพลได้นะครับผมว่าคนคนนั้นก็อาจจะทำอีกนะครับ
อืม
ทนายตั้มกำลังมองว่ามันเป็นการกลั่นแกล้ง
ก็ ก็เอางี้ถ้าจะทำมันก็ทำให้เสมอภาคเลย
อืม
คุณไปร้องเนี่ยทำไมต้องเอาเฉพาะเฉพาะลุงพลล่ะ
อืม
นะมันมีทั่วประเทศอ่ะมันมีต้องกี่หมื่นหมื่นไร่อ่ะนะครับที่มันยังไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
นะครับแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้มาสนับสนุนให้ไปไปทำคนนู้นคนนี้ให้เขาเดือดร้อนหรอกนะครับ
อืม
เอาอย่างง่ายๆถ้าเกิดว่าที่บ้านกกอกมีปัญหามันจะเป็นเฉพาะบ้านลุงพลเหรอที่มีปัญหา
อืม
นะครับเฉพาะที่ที่ลุงพลมีปัญหาอยู่หรือเปล่าหรือมันจะทั้งหมู่บ้านล่ะ
อืม
นะครับอย่างนี้ชาวบ้านจะเดือดร้อนไหม
อืม
อืม อือหือ
ใช่ค่ะขออนุญาตค่ะวันนี้คือหมอดิวก็กลับด้วยใช่ไหมคะ
กลับหมดครับ
ก็คือกลับหมด
ทีมงานผมกลับหมดครับผม
อืมเบื้อง
โดยสรุปแล้วคดีของน้องชมพู่เนี่ยตอนเนี้ยพูดได้หรือยังคะว่าทนายตั้มรับรับเป็นทนายให้กับลุงพลหรือยัง
กติกายังเหมือนเดิมนะครับผมต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับก็ยังไม่มีโอกาสได้ได้ทำงานเลยนะครับก็เอ่อถ้าเข้าพื้นที่กกอกได้ได้มีโอกาสได้คุยกับพยานนะครับผมว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องตัดสินใจได้แล้วจะบอกพี่ๆนักข่าวนะครับ
อืม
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 คือเบื้องต้นเนี่ยถ้ามีการคลายล็อกก็คือจะเราก็จะกลับเข้ามาอีกรอบเพื่อที่จะเข้าไป
เดี๋ยวใครล็อกเมื่อไหร่ผมเข้ามาทันทีนะครับคือยิ่งเข้ามายากผมก็ยิ่งอยากเข้า
อืม
นะครับ บ้านกกอกนี่มันยากมาก
แล้วถ้ามัน ถ้าเกิดมันคลายล็อกไปหลังกุมภาอะไรอย่างนี้เลยอะคะ
ก็ทำยังไงได้ครับเพราะผมเข้ามาไม่ได้อะ
อืม
นะ
อืม
ผมเข้ามาไม่ได้แต่คนอื่นได้ นะครับ
อืม
ค่ะ
หนักใจไหมคะพี่ตั้มพอ
ก็หนักใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ยิ่งทำให้ผมท้าทายนะครับบอกตรงๆว่ามันมันมีอะไรกันแน่นะครับ
อืม อืม
คือบังคับใช้กฎหมายผมเข้าใจนะครับเพราะผมเป็นทนายความผมก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎหมายแต่การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเท่าเทียมกันหรือเปล่า
อืม อืม
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าทนายสิทธาเข้ามาแล้วจะต้องโดนกักตัวแต่คนอื่นมาปิดตามองไม่เห็น
ค่ะ
อืม
อ่าอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
ทนายตั้มคะอยากให้ย้ำอีกนิดนึงเพราะว่ากระแสสังคมเนี่ยก็ยังคงตั้งข้อสังเกตอยู่ว่าการที่ลุงพลจ้างทนายก่อนเนี่ยเป็นการร้อนตัวหรือเปล่าหลังจากเราแถลงไปเมื่อวานกระแสนี้ก็ยังไม่ได้ลดลงอะค่ะ
ผมว่าตลกมากนะครับเพราะว่าดูจากหลายๆคดีนะครับเขายังไม่ตกเป็นผู้ต้องหาอะไรนะครับยังไม่ตกเป็นจำเลยเขาก็มีทนายความกันแล้วนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเอ่อ ต้องตั้งต้องเป็นผู้ต้องหาก่อนนะครับ
อืม
ก็คือแผนหลังจากนี้ก็คือเราจะขอพูดคุยกับลุงพลเป็นการส่วนตัวในเรื่องของคดีชมพู่
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมผมรอลุงพลอยู่นะครับเดี๋ยว
อืมค่ะ อืม
ขอคุยกับลุงพลเนี่ยอาจต้องขออนุญาตพี่ๆนักข่าวก็พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับว่าเดี๋ยวจะขอคุยลุงพลเป็นงานส่วนตัวก่อนเพราะว่าเมื่อวานผมก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยเป็นงานส่วนตัว
อืม
นะครับ
ถามเรื่องกำหนดการตอนแรกบอกว่าวันเนี้ยหรือหนึ่งถึงสองวันจะยังอยู่ในพื้นที่เพื่อพูดคุยเรื่องคดีแต่ปรากฏว่าวันเนี้ยจะเดินทางกลับแล้วคือข้อมูลเราได้ครบแล้วหรือยังไง
อืม คือ ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับกำหนดการผมเนี่ยผมก็อยากจะไปที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ไปคุยพยานต่างๆนะครับแต่ปรากฏว่าผมไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้พอไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้เนี่ยนะครับมันก็ต้อง
อืม
แก้กันไปว่าจะทำยังไงดีนะครับก็คือคงจะต้องรอไปก่อนนะครับส่วนของลุงพลเนี่ยเดี๋ยวก็จะคุยวันนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ตั้มเสียดายไหมเอามาตั้งเยอะขนาด
ครับ
อันนี้นะคะก็
นี้ยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวสิโอ้โหเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะเลยเนี่ยมา
เป็นการ
อาหารอะไรเลย
ยืนยันจาก
<laughs> ใช่
อืม
ทนายสิทธาหรือทนายตั้มนะคะ
ถ้าถามแบบจริงๆเลยว่าทำไมเราถึงตัดสินใจมามาดูคดีให้กับ
นะคะ ก็ ถ้าตกใจก็
ก็ลุงพลขอมาครับผมก็เห็นว่าเรื่องนี้มันก็น่าสนใจจริงๆนะครับผมก็
อืม อืม
จนป่านนี้เป็นปีเนี่ยครับยังยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนร้าย
อืม
นะครับผมก็อยากจะมีส่วนนะในในในการที่จะเอ่อพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครเกี่ยวข้องนะครับและลุงพลเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ
อืม อืม รออีกสักพักหนึ่งก่อนจะมา
ก็ ไม่รู้แถลงเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะกำลัง
อ๋อโอเค
กำลังเดินทาง
ก็จากที่นู่นมาที่นี่ประมาณสัก
ออกมาแล้วห้าสิบนาทีอะไรประมาณ
อ่า
สามสิบเจ็ดนาที
อ่าฮะ
โอเค
ค่ะ
โอเค
ได้ครับ
อ่าลุงพลออกมาแล้วสิบสองสามเก้า
ค่ะนะคะก็ ถ้าตกใจ
ครับ
ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดา แชลแนล ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ